เอาวันนี้นะคะก็จะไปกำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ ก็กินโปรตีนก่อน2แคปซูลนะคะ ก็จริงๆแล้วมีหลายคนที่แบบว่าถามมาว่าถ้าจะไปฉีดวัคซีนเนี่ยกินโปรตีนได้ไหมนะ ก็กินได้ปกติเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ กิน2แคปซูลว่ารอบที่แล้วก็กิน2แคปเหมือนกันนะ ตอนแรกคิดว่านัดวันที่11ปรากฏว่ามีข้อความส่งมานัดวันที่10ค่ะ <laughs> ตอนแรกคิดว่ากลับมาจากสุพรรณก่อน1วัน ปรากฏว่า อ๋อมาอีกวันก็ได้ฉีดเลยนะคะนี่นะคะ กินไปเลย2แคปนะคะ โอเค พร้อมไปฉีดวัคซีนแล้วก็ <coughs> อย่าลืมนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องกินน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะๆ ถ้าสมมติว่ากลัวเป็นไข้ก็กินยาพาราไว้เลยก็ได้เนาะ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วก็ประมาณนั่นแหละ มันถ้าจะเป็นไข้ก็ประมาณแบบอาจจะช่วงค่ำๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ฉีดเข็มที่2เนี่ยมันจะเป็นไข้อีกหรือเปล่า <laughs> โอเคไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเข็มที่2เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็ฉีดเป็นข้างซ้ายเหมือนเดิมนะ ข้างซ้ายเหมือนเดิม อาการก็คือปวดแขน <laughs> เพราะรอบที่แล้วก็ฉีดข้างซ้ายนะ แล้วก็รู้สึกปวดแขนไปหลายวันเลยนะ อาการข้างเคียงก็มีไข้นะรอบที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอดูวันนี้ว่าจะมีไข้หรือเปล่า เพราะว่า อันนี้ก็รอดูอาการนะ30 นาทีนะคะ รอดูอาการก่อน 30 นาที เข็มที่2เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูอาการ เพราะว่าไม่รู้จะเป็นอะไร เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าฉีดไปแล้วเอ๋คอแห้งนะคอแห้งน้ำลายแบบเหนียวๆอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่เราก็ กินน้ำเนาะแล้วแต่ว่ารอบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่ก็ฉีดได้ประมาณ10 นาทีแล้วค่ะ ก็เมื่อเช้ากินโปรตีนไป2แคปซูลเนาะหลายๆคนคิดว่ากินโปรตีนแล้วไปฉีดวัคซีนไม่ได้ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าโปรตีนก็คือโปรตีนนะทุกคนว่าเหมือนเรากินข้าวอะเรากินโปรตีนจากสัตว์แต่ว่าอันนี้เราเป็นโปรตีนจากพืชเนาะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ทานโปรตีนก็คือทานได้ปกติเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราดูอาการกันนะคะอัปเดตอาการ30 นาที